ครับ สวัสดีครับ ผมพรชัยไทรงามนะครับ วันนี้ก็มาแบ่งปันพระเครื่องหลวงพ่อกวยเหมือนเดิมนะครับ องค์นี้จะเป็นสมเด็จแหวกม่านนะครับ ของหลวงพ่อกวยอีกพิมพ์หนึ่งนะครับ องค์นี้จะเป็นเนื้อผงนะครับ สร้างปี 2515 นะครับ ประมาณปี 2515 นะครับ หลวงพ่อกวยนะครับ หลวงพ่อฤาษีลิงดำร่วมปลุกเสกนะ พิมพ์นี้เป็นพิมพ์ที่ออกวัดหนองอีดุกนะครับ สมเด็จแหวกม่านออกวัดหนองอีดุกนะครับ เนี่ยฐานจะเป็น 2 ชั้นอย่างนี้นะครับ ฐาน 2 ชั้นนะครับ นี่เส้นม่านเส้นรัศมีนะครับ มีหลายเนื้อนะครับ นี่ฮะ นี่ซุ้มก็จะมีเม็ดไข่ปลาล้อมรอบอย่างนี้นะครับ สมเด็จแหวกม่านวัดหนองอีดุกนะครับ นี่องค์นี้จะเป็นเนื้อผงนะครับ เนี่ยขอบข้างตัดเรียบร้อยนะครับ องค์นี้ด้านหลังนะครับ จะมีปลาดุกด้วยครับนี่ฮะปลาดุก 1 ตัวนะครับ เดี๋ยวขยายทุกท่านดูนี่ฮะนี่ด้านหลังก็จะมีปลาดุกอย่างนี้นะครับ ออกวัดหนองอีดุกนะครับ ปี 15 นะครับ หลวงพ่อกวยนะครับ ไปร่วมปลุกเสกนะครับ หลวงพ่อกวยหลวงพ่อฤาษีลิงดำนะครับนี่ฮะองค์นี้ถือว่ายังสวยงามอยู่นะครับ ความคมชัดนะครับ สมเด็จแหวกม่านนะครับแหวกปัญหาแหวกอุปสรรคต่างๆนะครับ วันนี้ก็ได้มา 1 องค์นะครับ นี่ท่านใดสนใจก็สามารถทักเข้ามาได้นะครับ นี่สมเด็จแหวกม่านวัดหนองอีดุกนะครับนี่หลังปลาดุก 1 ตัวนะครับนี่ท่านใดสนใจก็ทักเข้ามานะครับ นานๆจะเจอสักองค์หนึ่งนะครับนี่สวยงามนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆนะครับ ท่านใดสนใจนะครับ อยากจะแบ่งเช่าบูชาพระที่ทันยุคหลวงพ่อกวยปลุกเสกนะครับ ท่านใดสนใจนะครับ อยากจะแบ่งเช่าบูชานะครับ สามารถติดต่อเข้ามาได้นะครับ ที่ไลน์พรชัยไทรงามนะครับ หากว่าท่านชื่นชอบนะครับ ฝากทุกท่านนะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับ และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งติดตามกันไว้นะครับ เพื่อที่ท่านจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ